มาก็เซาเมื่อยกันกว่าเฮ้ยเบิ่งดูเออเอาอัดเข้ามาเบิ่งพ้น อืม เออ
นี่แหละ
เออโอ้
แต่ก็ยะมานะ
เอาเจ้าเจ้าลองถอยมา
ยะมาพี่หน่อยนึงนี่
เออ
แต่ยังหน่อยนึงซื่อ
ตัวยังน้อยหนึง เนี่ยเจ้าก็หาลักตัวใหญ่ๆมาฝังเฮียงนี่เด้อ
โดย
แม่บุญคือบ่มาเลยติเออก็ไปหาแยหมดแดงเนาะ
โดย
เออก็พอได้ขายได้ได้บ่มื้อละ แสนมื้อสี่ห้าสิบนี่
ได้
เออ
มือละแสนบางทีว่ะมื้อนั้นได้แสนห้า
เออ
บางที
มันเค็งได้ โอ้คักๆอืมสายบ่ได้สั่นแล้วว่าให้ให้แม่ก็ได้ล่ะแม่บอกเอ้าพอดีแม่หายใจมันตึมากระดุมมันแตกตุบๆ <laughs> โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วก็ซื้อมาครับ
อืมเอาผู้ฝากมาให้ก็สิแม่นคือ เนาะทองใส แต่บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเป็น อ่าสิบมื้อแล้วบ่จักบ่ได้มาทางเฮือนน้องน้ำฝนนี่ โอ้โธ่ ทางหลังอันอันนี้เพิ่นก็เรียบร้อยเนาะอันนี้ โอ้เรียบร้อยแล้วอันนี้อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่งจอดจอดโอ้ อืม อ่าพี่น้องกราบสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน อ่าพ้อกันคือเก่าคือเดิม อ่ากับช่องสาวบุญมาเนาะ อ่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วอันนี้ อ่าเป็นหยังเนาะเข้าได้บ่บัดนี้ประตูต้องใส่เป็นรีโมทคักแท้บัดนี้ ไปลองดูเข้าได้บ่ อ่าโอ้ประตูเพิ่น ใส่เด้บัดนี้ อืมโอ้แม่ตู้กับหลาน อืมๆบ่ได้มาหลายมื้อพี่น้อง เนาะกะสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน พ้อกันคือเก่าหั้นแหละพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ตั้งแต่สบุญลงไปหาทางลูกชาย มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามก่อนอืม มีทางแม่แหม่มเนาะมีของมาฝากทางน้องน้ำฝนนำขอบคุญขอบคุณหลายๆทางแม่แหม่มที่ไว้วางใจเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิลงไปข้างล่างก่อนพวกทางมากับลูกชายคือเก่า
โดยสบายดี
อ่าสบายดี อ่ะเดี๋ยวสิลงไปก่อนอืม บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว โอ้คือมาฮอดไวแท้อันนี้มาฮอดตอนนี้นี่ อืม โอ้โธ่โธ่ ใช้เจ้าของรถไปใช้นี่ อืม อืมอืมอืม อ่ะพี่น้องเอ้ย อืม อือๆๆ ใส่ไปใส่เบิดล่ะ ฮะ
เออสบายดี
สบายดีเอ้ามีตู้กับหลานพากันนอนกอมกันบัดนี้
ได้ประตู
แม่หยังคือว่าแล้วแล้ว
กันแล้วให้แล้วถ้าได้ตอนนี้ใส่ซื้อ้
โอ เฮ็ดประตูรีโมต
นั่นแล้วแต่ท่านเอาแต่ตำรวจมัดเอาแล้วนะ
เออเออก็เฮ็ดซั่นแหล้วเฮ้ย
เนาะ
เออมันเปิดสบายเราเฮ็ดนั่นน่ะ
โดย
อือๆ อืมมันสิถึงอยู่บ่
กะสิห่างกันปานนี้แหละ ห่าง
ห่างกันกับอันใด
ห่างกันตัวเสาตัวน่ะ
อ้าวคือบ่เฮ็ดให้มันถึงกัน
ที่ว่าถึงแล้วแทกนั่นแทกใช่ไหม
ว้าวตายตายตาย
มาเฮ็ดแล้วตัดแล้วบ่ถึงมันเนี่ย
เฮ็ดแล้วแต่บ่ถึง
โดย
ตายตายมาฮอดแต่เช้าพู้นบ่
ก็กะเอิ้งหอน
มาได้เฮ็ดรถสงสัยย้านแม่มาว่าซิคือบ่นั่นอันนี้วะ
กายเฮ็ดอย่างเนี้ยเอาใส่ใจซื้อ
น้ำฝน
โดยสบายดี
สบายดีมาฮอดตอนจักโมงล่ะ
เออ
อ้าก็ฮอด
หากะฮอดอื
โดย ออกมาก็พุ่นสี่โมงเช้า
ม
เดี๋ยวเฮ็ดแต่เช้าซื้อ
พาออกมาแต่ พู้นสี่โมงเช้าฮอดพี่จักโมงบัดนี้
เดี๋ยวนี้สิบโมงสิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วบ่
ตอนลูกมาฮอดจักโมง
สิบโมง
สิบโมงอื
สิบโมง
ม
สิบโมงปลายนี่แหละ
สิบโมงปลาย
โดย
ถือว่าหลายชั่วโมงเติบได้นี่ พากันมาฮอดแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่จั่งมาเฮ็ดอันนี้ฮะ
กินแต่พุ่นมาแล้วก็
อ๋อ
กินข้าวเช้าแล้วมา
โดย
ลูกเต้าไปไสเบิดซะนี่
ไปเล่น
แม่ตู้กับหลานพากันนอนอยู่
นอน
อาเธอ ไปนอนพุ่นจักคืน
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งม่วนบ่ไปพู้น
ก็ บ่ม่วนปานใดมันคือบ้านเรา
บ่คือบ้านเราแล้วเนาะเอ
โดย แบบอีกอย่างก็
อ
คนก็หลายอยู่แต่ว่ามันแบบเราบ่เคยเคยลืม
เราบ่เคยลึงเขาว่าซั่นซะ
แม่นเพราะว่าบ้านเพิ่น
อืม
แต่เราก็บ่ม่วนแหล้วนอนก็
นอน
หลับๆตื่นๆหั้นแหละ
เออมันก็บ่หลับแหล้วไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ้
โดย
แล้วนอนกอมกับหลานน้อยแล้วมาเขานอนแล้วบ่หรือว่า
หาก็นอนนี่หาก็นอนเดี๋ยวนี้
เออ อาๆๆ อา ทองใสบ่พักผ่อนก่อนบ่
นี่แหละ
เพิ่นกลออกกลออกเช้าวันหั้นย้านแม่เข้าบ่ได้
เฮ็ดแล้วผัดบ่ถึง อ๋อเฮ็ดแล้วว่าบ่ถึงไปเฮ็ดจั่งใด เป็นช่างแบบนี้นี่
มีแต่ละมีแทกแต่ใช่ไหม
ตกงานแล้วแบบนี้
แต่ไม่แทกเอา
<laughs>
แต่ไม่แทกเอาก็เลยว่า
เออ
ว่ากาได้นะไปไปมาครับ
มันบ่ถึงแล้วสิเฮ็ดได้ใดบัดนี้ ลูกคือบ่ม้างออกมา
แต่สมัยซับ
ไม้ตัดล่ะติ
นิดนึง ซับซับกับเท้าตัวนึง
เออ
ติดใส่ใหม่เอาทำ
เอาจั่งซี้ลูกก็เอาแบบนี้เด้ทองใส เจ้าก็หาเสามาใส่นี้บัดนี้
โดย
เออหาเสามาใส่นี่ตัวหนึ่งฟังเลิกๆแน่นนี่
ถึงกับปันไดดอกนี่กันนิดนึงดอก
เออมาใส่เบิ่งดูหา มาก็เซาเมื่อยกันกว่าเฮ้ยเบิ่งดูเออเอาอัดเข้ามาเบิ่งพน
นี่
อืม เออ
นี่แหละ
เออ โอ้
แต่ก็ยับมานะ
เอาเจ้าเจ้าลองถอยมา
ยับมาเพียงหน่อยนึงนี่
เออ
แต่อย่างหน่อยนึงซื่อ
นี่นึงเดียว
โอ้ยังน้อยนึง เนี่ยเจ้าก็หาลักตัวใหญ่ๆมาฝังเฮียงนี่เด้อ
ๆโดย
ขุดลึกๆแล้วฝังเฮียงกันแล้วก็มัดใส่เอา
เลย
อืม มันถึงบ่ล่ะตานางที่เจ้าอันจับสิ
ถึงละนี่
ถึงบ่อืม
ถึง
อืมอืมได้แล้วหาลักมาขุดใส่เอา
นี่ก็เรือนะทีนี้เอา
เออ
เรือเก็บเงินมาให้
อืมอืม ดีละเฮ็ดสิแหละมันสำบาย แต่เฮาก็ขายข้างเดียวพอ
โดย
อืม บ่ได้เช้าเมื่อยเช้าแข้งมาเลยเฮ็ดโลดเช้าเมื่อยก่อนก็ได้ดอกเห็นว่าก็ได้
แค่แค่เอาแค่นี้
<laughs> ตู้ ตู้ ว้าตู้
นอน
นอนกอมกันอยู่ ควันลูกแล้ว เอาหลานนอนอยู่ก็ได้ อืม อย่าพักให้เราอยู่กับหลานเราก่อนไป สิได้หลานเราสิตื่น
โดย
อืม อืมอืมไป มานั่ง เป็นจังไดขี่รถไก่มันบ่ได้ผิดปกติแนวใดบ่ท้องใส หึ
อืมยังบ่ได้
บ่ได้ผิดปกติแนวใดอ๋อ บ่ได้ติดคุกๆคักๆที่บ่ได้กั้นบ่ได้หยัง
นี่นางใกล้แล้วผมร้อยคน
อืม บ่ได้กั้นบ่ได้หยังบ่
ร้อยมือ เลย
อืม ครับไอ้เบิดเปลืองอยู่บ่น้ำมัน
ก็ ห้าสิบนั่น ก็เพื่อนอยู่นิดหนึ่ง
ทั้งไปทั้งมาบ่
มันไปว่าว่าสิเป็นแสนนะ
เบิดเท่าใดทั้งไปทั้ง โอ้ มันไกลเนาะ มันบ่แม่นใกล้ๆร้อยกว่าลักโอ้ลบไปลบมาก็สองร้อยกว่าลักพุ่น ถือว่าเก่งและขี่รถจักรไปบ่ไกลนี่ จากพี่ไปเซบังไฟกายเซบังไฟไปอีกบ่
ไปทางดอดออันนั้นไปแถว
ฮอดฮอดบ่ขัวเซบังไฟ
ฮอด
ฮอดกายไปอีกบ่
โดย บ่ได้ไกลเพราะว่าอยู่บ้านพ่อก็ ย่างย่างไปเบิ่งครัวเซหั้น
โอ
เพราะว่าเพิ่นอยู่ใน
้พอดีอยู่บนขัวเซเลยนะแม่นบ่
โดยเพิ่นอยู่ทางเซเลย
แสดงว่ากายผู้วัดทันใจไปไกลเติบ เห็นบ่ทางเวค่ะวัดทันใจ
โดยเห็นอยู่
อื
กายไป
ม ขี่รถแบบบ่ได้จอดเลยแม่นบ่หรือว่าพัก
พัก
พักอยู่
ข้าเมื่อนี่พักอยู่
พักพักเลย
อื ม อืมๆพักอยู่ติ
ถ้าเข้าไปมันจะพักนะไปดักทาง
อืมยันยันหลงทาง
เนอะ
เลย
ขามาแล้วพักบัดนี้
ไปนำอีพอ กลับมาได้รู้จักทางนะกะ
เออก็เลยพัก อื
โดย
มอืมอืมอืม
แต่ว่าพอมีทางลัดเราแต่ว่าก็มากับพ่อนั้นเราบัดมาก่อนเลย
อ๋อมื้อนี้พ่อน่ะทันได้มา
โดยพุ่นแหละแล้วอิหยังเป็นจบดีพุ่นแหละเพิ่นจังสิได้มา
อ๋อ อืมอืมอืม อื
เพิ่นสิมาวันคาน
ม อืมอืมลูกน่ะมาก่อนคือยังน้ำหนูน้อยแน่เนาะ
ลูกพัด คิดฮอด โดยคิดฮอดหนูน้อยนำ
<laughs>
แค่ไปมื้อเดียวหันก็เฮ็ดกินยังจมสิทางใส่คิดฮอดอีนางเด้ เห็นมันชนเวลาเราเฮ็ดกินแล้วก็คิด
มันชน
เอ
ฮอดมัน
อ คนก็หลายคือบ้านเฮาบ่เพิ่นเฮ็ดบุญน่ะคือกันอยู่บ่
หลาย หลายแต่ว่าเพิ่นก็กินเหล้ากินเบียร์เนาะเกี่ยวกับ
มันบ้านใหญ่อยู่บ้านก็
โอ
ก็บ้านใหญ่อยู่
เพิ่น
้ยบ้านเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์
โดย
แบบบ้านแม่หั้นแหละ
เพิ่น
ก็ไป
มี
มี
เขาก็
งานบ่มีงาน
มีตู้มีงานแล้วก็มีตู้
โอ้แบบเดียวกับบ้านแม่
คนก็หลาย
สงสัยบ่ได้เสียน่ะฮ้านควันกุ้มๆบ่
<laughs> บ่ดอก
อ๋อ
มีอาหารเนาะ
บ่ได้เชีย
บ่มีอาหารที่เสียเลย
บ่มีหน้าฮ้านเอ้า เข้าในวงเลยบ่ <laughs> ไผฟ้อนระหว่างผัวกับเมียนี่ไปเมื่อคืนนี่
บ่แล้วบ่ได้มีไผพรแล้ว
นั่งเบิ่งซื่อๆเอ
มันไม่กิน
นอน
อ
นอน
นอน
อือๆๆ อืม อ้าว โอ้เด็กน้อยก็ไปเล่นติ
อะ โดย
อืม แม่ก็หาก็มาแม่ก็ได้เออ
เที่ยวม่วนบ่
ฮะ
เสียงมันวะ
ให้เที่ยวม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่เออม่วนอยู่หั้นแหละเออ มีหยังเดะล่ะ
<laughs>
อืมแล้วเว้าไกล
ว่าไกลว่าไกล
เออ ไปคือนอนอีกพุจ๊ะ
จักมัน
อืม
นอน
ไปเที่ยวแม่ก็ไปเยี่ยมลูกชายไปนอนห้าคืนอืม
มีบ่ไก่นอนบ่มีเนาะ โดย
ก็เลยมาไปฮอดพู้นวันศุกร์ บัดกะบัดขามาก็มาแต่พู้นวันพุธมาฮอดบ้านเฮาก็วันพฤหัส
โดย
เออ ไปก็ม่วนอยู่อืมหักม่วนปานใดก็บ่คือบ้านเฮา
โดย
บ้านเฮามันเป็นธรรมชาติอืม
แบบเราเคยอยู่เคยหยังนะ
แม่นเฮาอยู่นำขี้ดิน กินนำขี้ทราย
น่ะ
โดย
ไปถึงสิเจริญปานใดก็ยังคิดฮอดบ้านคือเก่าอืมแต่ก็ม่วนบ่ม่วนอยู่ อ่าไว้มีโอกาสหน้าพู้นแหละสิได้ไปอีก
โดย
นี่ก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาเล่นนำอยู่เห็นบ่แม่แม่ม
เห็นอยู่ เห็นแต่แม่แม่มหั้นแหละ
อืม
เพราะว่าได้เบิ่งคลิปเดียวหั้นก็บ่ได้ค่อยเบิ่งเลย
อื
มัวแต่ไปแย่ไข่มดแดง
ม มาแต่แหย่ไข่มดแดงบ่ได้เบิ่งหยังเลย
โดย
เออ
แต่บ่ได้ค่อยเบิ่ง
เออๆ
ที่มันเป็นบ่แดงครบเลย
อืมไปแหย่ไข่มดแดงคุมื้อ
อ่า
โดยไปได้ห้ามื้อแล้วก็พอดีคาเวียกอันญาติเพิ่นเสียอยู่บ้านนาก้อยห้วยแหน่แล้วก็พอดี
อา อ๋อ
ไปบ้านพ่ออีก
อ๋ออืมตื่นมาแล้วไปแหย่ไข่มดแดง
โดย
อืมได้อยู่บ่ไปก็
ก็
ก็พอได้อยู่เนาะ
พอได้
อ๋อ ไข่ใหญ่แล้วเนาะ
พอแยง ตึงมีแต่ตึง
อื
มันก็ซับกันแหน่นะไข่ก็ไข่
มอือๆๆ
หาหางใหญ่
ตึงไข่รีบแหน่
หางน้อยหางใหญ่หั้นบ่แพ้หางน้อยซ้ำได้ใหญ่
อือๆๆ อื
ได้ไข่ใหญ่กว่าหางใหญ่หั้น
มอือๆๆหังส่ำนี้เนาะคั่วมามีแต่ไข่ตึงๆ
โดย แม่น
อืมขึ้นเอาบ่หรือว่าไม้แหย่เอา
ไม้
ไม้แหน่ตัดที่ก็ไม่ขึ้นสูงก็ไม้ผ่าห่านเอา
อื
ก็ยังไฟไหม้ทั้งพื้นลุ่มมันก็อยู่สูงแน่บัดนี้เขาจูดป่าหยังอะ
ม อือๆๆ มื้ออื่นนี่เจ้าก็ไปแหย่อีกบ่จักบ่ เออ
นี่นี่เอาเขาเต้าแน่มื้อนี้
เออ
เต็มแล้วเด้
เต็มแล้ว
เต็ม
มีแต่จูดหั้นแหละ
จุแล้ว
ยัง
อ๋อจักเทื่อแล้วเอาเข้าเตาค่ะ
สสามเท่านี้
สอง สามเท่านี้เนาะ
สามเทื่อนี้อ๋อ
โดย
บ่ได้พิวบ่ได้หยังที่เตากะ
บ่
โอ้แสดงว่าเจาะโพนบ่มีปวก <laughs> เออ
โอ้ ปวกหยังให้ดอกว่าแต่ว่า
อืม
แบบว่าจูดนะเอาน้ำน้ำขี้ต้มราดน้ำมันจังมันก็ถูมันเลย
อื
ยามมันร้อนแรงก็แตกอยู่ดอกเตามันก็แตกเขิบแตกหยังไป
ม อืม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  อืม
นั่นแหละ
อืมไปก็ไปเล่นว่าโอ้จอบเบิ่งอยู่ซุมเจ้าก็เบิ่งว่าคันฝนไปแย่ไข่มดแดงโอ้ยอยากกินไข่มดแดงเด้
โดย
ตอนนี้บ่มีแล้วแฮ่บ่ได้แฮ่
<laughs>
ถ้าว่าคาเวียกนี่ก็ไปแล้ว อันนี้ผัดคาเวียกแล้วก็บ่ได้ไปเวียกนำเพิ่น
อืมแล้วจั่งไป ขายไปขายทุกมื้อติไปสี่ห้ามื้อ
โดย
โดยไปหามื้อ
ก็มื้อนั้นเคยไปแบบว่าซุมื้อนี้ก็ไปเข้าไปอยู่บ่ได้แล้ว
อ๋อ
เคยไปแหละ
เออ
เคยไป
ไปสองคนบ่หรือว่าไปกับหมู่
อยู่ซื่อๆบ่ได้ โดยไปกับทองใส
อืม
อ้าวก็ออกไปกับทองใสแล้วมาแล้วมา
ขี่รถบ่ไปหรือว่าพากันย่างไป
โดย
ย่างแหละ
อืม
ย่าง ย่างไปแหน่คันมื้อแลงไปขาย
ขี่รถเนี่ย
อืมแบบ
ขี่รถ
ถือไม้ยาว
ไปขายน่ะขี่รถอ๋ออือๆๆๆอืมเอารู้จักไปซะแล้วหาไปเออมันเบิดไข่มดแดงเด้บัดนี้หายังหน่อไม้
โดย ดอกกระเจียว หน่อไม้
อ๋อดอกกระเจียวอ๋อดอกกระเจียวทันได้ออกเด้เนาะ
โดย
โดยฝนไทยตกแห้ง
อืม
ถ้าฝนตกบ่จักดอกกระเจียวบ่จักหน่อไม้บ่จักจักจั่นแหละ อันนี้ฝนบ่ตกเด้
อืมจักจั่นเขาเอามาใช้จ้ะคือเห็นเขาขายอยู่
มันก็ฮ้องอยู่จัน
พู้นเพิ่นเอามาแต่เหนือเพิ่นมันก็ฮ้องอยู่แต่ว่าบ่
แม่นบ่
แต่มันบ่หลาย
หลาย
อ๋อ
ฝนตกบ่แห้งมันบ่ทันออกก็คือ
มันก็อยากลักแหน่เพราะว่ามันฝนบ่ตกเด้
แม่นบ่ อืมอือๆๆฝนบ่ตกมันก็เลยบ่อยากออกเนาะ
โดย
อือๆๆมันก็ไปหลายมื้อก็คิดฮอดอยู่บ่ได้มาเป็นจั่งใดเด้ว่าทองใสเฮ็ดผักตูแล้วบ่วะ
คิดฮอดคือกันแหล้วนี่ก็ คิดฮอดแล้วนี่ก็
<laughs> แม่บุญคือบ่มาล่ะติเออก็ไปหาแหย่มดแดงเนาะ
โดย
เออก็พอได้ขายได้ได้บ่มื้อละแสนมื้อสี่ห้าสิบนี่
ได้ มื้อละแสนบางทีก็มื้อนั้นได้แสนห้า
เออ
บางทีก็มื้อแสนห้าบางทีก็มื้อละแสน
เออ
ไปห้ามื้อได้เงินเจ็ดแสนห้าสิบพัน
อืม อื
ไปห้ามื้อ
มแม่ดีกว่าอยู่ซื่อๆเด้หั้นเนาะ
โดย
ก็ซื้อนั่นยังซอยนั่นซอยนี้ในงานนี้งานหลายที่คนนั้นดีแฮงโดย
เออ เออ ช่วยเวียกช่วยงานเนาะ
โดย ดองแล้วก็ช่วยงาน
อืมๆๆ ผัดไปพุ่นอีกเนาะไปบุญอยู่ทางไกลอีกค่ารถค่าน้ำมอกน้ำมันอีก
อันนี้ โดย โดย
อืมอือๆที่ว่าไปน่ะเป็นเป็นแม่เฒ่าแนวใดอันนี้พ่อ
แม่เฒ่า แม่เฒ่าทางพ่อ
โอ้พี่น้องทางพ่อ
เป็นแม่ของพ่อโลดแหล้ว
โอ้แม่ของพ่อ
โดย
โดย
อ๋อแม่ของพ่อนี่บ้านแม่นี่เพิ่นเอิ้นแม่ย่าเดะ
มันลูกเอิ้นแม่เฒ่า
โอ้ซุมเจ้าละเอิ้นแม่เฒ่าโอ้คันแม่เฒ่านั่นเด้ผู้นอนนี่บ้านแม่เพิ่นเอิ้นนะคันว่าแม่ของพ่อน่ะเอิ้นย่าอืมแต่ว่าซุมเจ้าเอิ้นแม่เฒ่า
โดย โดย
โอ้เป็นแม่ของเพิ่นเลย
โดย
โอ้ก็เลยเมืออือๆๆๆ อืม อ่าแม่มามื้อนี้ก็ แวะมาเล่นนำอ่ามีแม่แม่มเลาฝากจักฝากหยังบุมาให้เจ้าเดี๋ยวไปจกมาให้เบิ่งก่อนเด้อ
โดย
อ่าอยู่ท่าเด้อ
โดย
เลย
ให้เปิดรถแหน่ลูก อืมได้ของฝากมาจากไทยสิมีสิแม่นแต่ของน้ำฝนนั่นแหละ อ่าเบิ่งดูอ่า
โดย
อ่าเบิ่งดูเจ้ามีหยังอยู่นี่แม่ก็บ่ได้เบิ่งได้ แม่ย้านมือเงาะ
<laughs>
<laughs> เบิ่งเด้อ
เป๋า
กระเป๋า
โอ้อีกแล้ว
อีกแล้
ไอ้กระเป๋าเนาะเลย
น้ำฝนนี่
ว
โอ้ตัวนี้แฮ่งคักบาดนี่
มันมักไพ่ได้แต่กระเป๋ามาไพ่ได้มาไพ่มาเลย
แนวคนมักผายเนาะ
อืมหูดเบิ่งดู โอ้คัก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 พูน
โอ้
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 เบิ่งดูทางในมีหยังคือเบ่งแท้
ครับ ๆ
โอ้แม่นหยังอยู่ทางในฮะ
มักปุ้ง
ร่ม
โอ้เอาตัวนี้ให้ท้องใช้ตัวนี้เอาไป
ร่ม ไม่ร่ม
<laughs> โอ
ไอ้ไม่รู้ลิ้นได้เนี่ย
้งามแท้เนาะ
โดย
โอ้พายไปเชนูหยังคักเด้พุ่นเด้ เป็นกระเป๋างามงามงามพายเบิ่งดู อืมมันเข่งได้ โอ้คักคักอืมสายบ่ได้สั่นสิได้พายสั่นแต่บ่งามได้เบิ่ง
เด้อ <laughs>
อ่าดูเบิ่ง นิดหน่อยมันตกที่นี่อืม เวลาพายกระเป๋าเด้อเพิ่นบ่ให้พายมาสิ
โดย
อ่าโจรเนี่ยมันสิลอยข้างหลังเวลาพายกระเป๋าเพิ่นให้มาไว้ซี้สิเวลาเฮาย่างนะ
โดย
อ่า งามอยู่บ่
มันไพ่บ่คือดอกมันไพ่งาน
บ่า
หึ หึ
บ่ได้แหละ <chuckles>
<laughs>
ของผู้หญิงของผู้หญิง
งามอยู่บ่ฝน
งาม
เออของผู้หญิงเด้เพิ่นให้น้ำฝนน่ะนี่ผู้ชายพายบ่ได้เจ้าต้องกระสอบปูน
จะพูด
<laughs> เจ้าเคยพายกระสอบปูนเด้เออ
ไหน
เอาเบิ่งดูบัดนี้
ไหน
ได้น้ำฝน โอ้ โห
ไปที่สงกรานต์เนาะ
พอดีอยู่บ่นี่ อืม เออพุ่นน่ะพอดีปั๊บเลยพุ่นนี่ ทีแรกเราว่าอยากให้แม่แล้วแม่นุ่งบ่ได้ดอกมันน้อย
โดย
เออเราว่าให้ให้แม่ก็ได้ล่ะแม่บอกเอ้าพอดีแม่หายใจมันมากระดุมมันแตกตุบๆ <laughs> งามเนาะเสื้อตัวนี้
โดย
โอ้เนี่ยอันนี้เราให้เป็นชุดเด้เห็นบ่
เถิดฉัน
เจ้าก็ไปตัดสิ้นแล้วมันนุ่งใส่กันนี่
โดย
อ่า ทางนี้เด้อทางตีนอืมอ่ะลุกยืนเบิ่งดูลองแลเบิ่งดู สงสัยว่า อ่าบ่ได้ก็อย่ามันเมียได้ก็ดีใจละ
เลย
พับลงพับลง เออเบิ่งเอาเอาเอาใส่ เบิ่งพับพับใส่อ่าโอ้ที่แม่นเข้ากันคักบาดนี่พุ่นน่ะ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วก็ซื้อมาครับ
อืมเอาผู้ฝากมาให้ก็สิแม่นคือ
คือ
เนาะท้องใส
คือ
คือหยังเมียงามอยู่คือหยังเนาะพู้นน่ะ
บ่คือดาราบ่ต้อง
เออ
เออ เออแต่พอ
เออหยิบเด้อ
โดย
หยิบเบิ่งนี่ลองเด้อ เอองามเนาะ อ่าเบิ่งเด้อ
นี่จะดูตาเลยดูตายัง
เอาเอาเอาหนูเห็นโอ้มีเสื้อสี
ไปเบิดเลย
เขาเอิ้นสีอันอันนั้น สีบานเย็น พอดีเสื้อกับตัวน้อยๆงามเนาะ
โดย
อืม เอาพับไว้
นั่นมันสิบิน
อ่าได้ของฝากจากประเทศไทยอีกแล้วน้องน้ำฝน
มันแพงไหม
เออไปตัด ตัดเบิ่ง ทางนี้ได้ทางหัวมันทางนี้เป็นทางตีนเนาะ
นี่ทางหัว
อืมตัวนี้แหละทางหัว คนไทยเพิ่นบ่ได้หยิบเขินคือบ้านเฮาได
โดย
เพิ่นสิหยิบลามๆอยู่จอมข้องพู้น แบบคือที่สิ้นตัวที่เราเอาให้แตะก่อนนั่นเด้ อันนี้เราก็เอาขึ้นมาเพียงนี้เนาะ คักอยู่ใด
ตัดอีก
โอ้ แล้วก็เข้ากันเลยกับเสื้องามอยู่บ่แหละ
โดยงาม
อืม
งามงามเรื่องเช้าขึ้นเนาะ
<laughs> มันบ่งามท้องใจเอาได้
จะสิลงว่า
ว่าไม่เห็นลูกกันได้ป่ะเนี่ย
<laughs> แม่นให้ลูกเราอะคันบ่งามแล้วเอาคืนท้องใจว่ะ เออ งามแล้วนี่โอ้มีมากระดุมนำนี่อีกนี่น่ะเนาะงามเนาะแขนมันนี่
โดย
เขาเฮ็ดยกขึ้นเออ
แบบมันยุ่มแน่มัน
เออพอดีได้กับแขนเจ้าน้อยๆน้องไปเวียก งามงามก็ไปตัดเอาสิ งามแหละใส่ถุงไว้นี่ได้พายกระเป๋าพร้อม ขนมก็มีอยู่หนูน้อยมันตื่นก่อนเดี๋ยวให้มันกินอยู่ในรถ
พอใหญ่เลย
เอองามแล้วกระเป๋าก็ราคาหลายแพงเติบได้ให้เฮาซื้อเองนี่อยู่บ้านเฮานี่ บ่กล้าซื้อพายดอก
โดย
ลองไปถามมึงว่าแล้วนี่ อันนี้บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นหน่วยหนึ่งเท่าใดบ่จักเบิ่งดู ยี่ห้อหยัง ก็บ่จัก เห็นแล้วว่าลูกสาวเราขายในออนไลน์เด้เนี่ยล่ะว่า เห็นแล้วว่าให้ งามเนาะเป็นสีอัน ทองทองซ้ำสีแบบสีแบบแม่บุญมักกระเป๋า ออกทองทองบ่ดำดำทองทองแบบคล้ายๆแบบสิ
โดย
แค่รถมีลายหยิบนะ
หือ
แค่รถอะไรมีหยิบเอาเนาะ
อืมก็สิแพงเติบหั้นแหละโอ้
มี สองพันสามพันมาแลก
<laughs> จักแล้วบ่ฮู้นี่นะมันมีแม่ดูดอีก ทางนี้ก็มีหยังชั้นใน โอ้พุ่นน่ะมีเชื่องกระเป๋ามีเชื่องเงินทองชัยก็ได้อีกอยู่พี่ ได้หยังมาต้อนลูกนะมื้อนี้
มัน
พูดดู ฮะ
มันนะมันแก้ว
ได้แต่มันต้นนะบ่ได้แวะตลาดเซโนบ่ซะ
มันแก้ว มันแก้ว
บ่
เอ้า
มันมันแก้วไงตัวมันแก้ว
คือ
เงินจนสิเบิดแหละบ่ได้แว จงไว้
อ๋อ
นั่นรถเป็นยังไง
อันนั้นอีกเสียค่าไฟอิหยังอีกเด้
อ๋อยันว่าอยากแวะชมตลาดเซโน
บ่มีเงินแล้วบ่อยากแวซ้ำ
มาแล้วไกลเลยบ่
โดย
ใช่
เออ
ไกลเลย
ตอนแม่ถามเจ้าแม่อยู่หนองบัวทองหั้นแล้วแม่กลายขึ้นไปพุ้นแต่บ่ฮู้ว่าเจ้ามาแวะตอนใดคือไวเติบเนาะ
ลูกจนสิฮอดบ้านแล้ว <laughs> ลูกฮอดโนนวิไลอยู่แหละตอนนั้น
อันนะ อันนะ อื
ตอนแม่บอกว่าฮอดหนองบัวทอง
ม โอ้ แม่ลูกกลายไปพู้นเลยแล้วว่า โอ้ย ยังไกลเติบอยู่ดอก สงสัยบ่แล่นรถไวดอกว่าซั้น
โดย
อืม
ค่อยแล่นนั่นแหละแบบช้านะ
แล้วแล้วแล้วเสียรถเบียดเขานั่นแซงแซงแซงก็
อืม อืม อย่ามั่งได้คอยได้ เขาบ่ตำเรา เราบ่ตำเขา เขาเกาะเรา รถใหญ่รถพ่วง
โดย
อือ นั่นคือหยังนี่ อืม
แซงต่อมันต่อไปยังยังกล้าแซงเฉย
อืม
<laughs> จอดรถซะมันมันแคบเกินลาย
อืม เราอย่าไปอันนั้นเดะ กะว่าเห็นรถใหญ่แล้วเราเบรกโลด เราจอดโลด ให้เขากาย
แล้วแซงนะ
อย่าไปแซงเขา มันเป็นหยังมาแล้วมันยาก
โดย
อืม อ้าว แม่ก็ดีใจนำที่ลูกได้ของฝากเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่า ทางแม่แหม่มเพิ่นมาหาแม่แล้วเพิ่นเลยว่าเอาฝากนี่ไปให้น้องน้ำฝนแหน่เด้อ แล้วว่า ฝากความคิดฮอดคิดถึงแหน่ แล้วว่า เห็นอยู่บ่แล้วเว้า
โด ย โดย
แม่ก็เพิ่นพาแม่ไปกิน แม่ก็บ่จักชื่อมันแหล้วเนาะ เออ เพิ่นพาไปกินอันนั้นอันนี้แหละ แม่แหม่มก็ได้ บ่เคยคุยกับเพิ่นจักเทื่อแม่ก็ได้ไปเห็นเพิ่นมาหาก็ดีใจคือกัน
โดย
ไปแล้วเพิ่นก็ได้เอาแนวฝากให้เจ้านั่นแหละ เว้าบ่แน่เดะ จั่งเทื่อเลามาลาวก็มีเด้ <laughs>
ก็อยากให้มาอยู่
อยากมาเล่นเนาะ มาเล่นมาเบิ่ง
โดย
อืม เคยเห็นเรือนแต่ในคลิป บ่เคยเห็นตัวจริง
โดย
อ่า เอาซะอีหล่าเอ้ย
จริงเป็นแบบได้จริง
อืม จริงก็งามคือเก่า ตัวจริงแฮ่งงามกว่าในรูปอีก
โดย โดย
อ่า
โดย ลูกขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางแม่แหม่มที่ได้ฝากกระเป๋ามากับซิ่นแล้วก็เสื้อ ขอให้แม่แหม่มมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี บ่ว่าจะเดินทางไปมาก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้อายุขวัญมั่นยืนเด้อทางแม่แหม่ม คิดฮอดคิดถึงคือเก่าทางลูกก็ได้ สิบ่ลืมทางแม่ สาธุ
โดย อ่ะ ดีใจนำที่ได้รับของฝากของต้อน อ่า แม่ก็เพิ่นพาเลาะพาหยังแม่ไปก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก หั้นไปหาลูก แม่ก็บ่จักทางไปปานใด
โดย
อ่า ก็พอดีเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นก็พาเลาะหั้นเลาะนี่แหละ แม่ก็ได้ ลำพังตัวแม่เองก็บ่จักทางไปดอก อืม เพราะว่าเราเคยไปอยู่แต่บ่เคยไปเที่ยว เคยไปทำแต่งานซื่อๆตอนนั้นก็ได้ อืม เคยไปทำแต่งานบ่ได้เคยไปเที่ยวทางใด อืม เอาลูกเจ้าไปเล่นไสคือไปไกลแท้
นี่ไปเฮือนนี่
อืม คือมิดออนซอนแท้เนาะ
โดย
นี่เด้เสียงแมงจั่นร้องท้องใสเอ้ย
<laughs>
อืม
อีอยู่ห้องตัวเดียวของตัว
อีตัวเดียว <laughs> อืม อ่า ใส่จั่งใดก็มื้อนี้ก็มาเอาของฝากจาก อ่า แม่แหม่มมาให้ทางน้องน้ำฝนมื้อนี้ก็ได้ วานนี้ก็บ่ได้มา แม่ก็พักผ่อน
โดย
อืม เดินทางมาไกลแล้วเลือดมันลงแข้งหนัก แข้งหนักขา <laughs> นอนพักผ่อนเบิดมื้อเมื่อวานนี้ออกไปตลาดหั้นหน่อยหนึ่ง ไปซื้อแนวกินไปล้างรถล้างหยัง
โดย
ขี้ฝุ่นมันหลาย ก็เลยมามื้อนี้จึงได้มากับว่าลูกบ่อยู่แน่อืมป้าเตอขี่รถนี่ถือว่าไกลเติบได้เนาะ
โดย
ออกแต่พุ่นสี่โมงแม่นบ่
สี่โมงเช้าสี่โมงห้านาที
สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบโมงครึ่งประมาณสิบโมงครึ่งเนาะ
โดย
อ่าก็ตกอยู่เจ็ดชั่วโมงมื้อก่อนนั้นเราไปเราบ่ฮู้หลายชั่วโมงเติบมื้อน่ะ
โดยเพราะว่า
มื้อนี้แบบว่าฮู้เส้นทางได้แล้วก็เลย
แม่น
เออ
รู้แล้วก็ไคแน่
รถก็สิเร่งๆขึ้นแหน่จักหน่อยแม่นบ่ตอนไปก็เร่งสี่สิบมันก็อะเละเละได้เนาะ
โดย <laughs> แม่น
เออพอรู้จักเส้นทาง
ก็หกสิบ
อืมถือหมวกกันน็อกเบิดสองบ่ล่ะ
โดย
ลูกไปเอาหมวกของไผ
ถือ เอาไปลูกแม่แม่ตู้นี้
โอ้ไปยืมเพิ่นมา
โดย
อืมๆๆๆว่าบ่ใส่หมวกกันน็อกนะโธ่ไปเดึกไปไกลอันตรายตาฉีกไปได้ลมตี
ใส่ โดย
<laughs> อีนางน้อยยังบ่ตื่นอยู่พู้นนอนกับแม่ตู้
หาก็นอนเมื่อกี้นี้
อยู่บ้านเราล่ะหนาวเนาะพุ่นเนาะ
มื้อนั้น
อืม
ลูกถูกถูกเลข
ฮะถูกเลขหยังอะ
ถูกถูกเลขเสื้อ
ถูกเลขเสือ
สองพัน
น้องเฮ็ดได้คือถูกบัดนี้
อาจารย์อาจารย์เพิ่นลุกไปแย่ไข่มดแดงแล้วเห็นมันเด้งขึ้นแบบเพิ่นส่ง
อืมอือๆๆๆอืม
เพิ่นส่งมาให้แบบมันเด้งขึ้นแล้วบัดนี้อ่านเบิ่งว่าศูนย์หกสี่หกแปดหกอันว่าเสื้อก็เลยซื้อลองเบิ่งออกไปตลาด
อืมก็เลยออกซะ
เดี๋ยวออกซะ
อืมซื้อได้บ่ให้ย่ามลุบบ่ให้ล่าเพิ่นว่าก็
ก็บ่ได้ซื้ออีกเลยซื้อแต่มื้อนั้นหั้นแหละก็บ่ได้ซื้อเลย
อืม อืมอือๆๆๆ
แล้วก็มื้อวานนี้หั้นอายุของแม่แม่เฒ่าหั้นแปดสิบเก้าแล้วผัดออกเลขลาวหั้นออกเลขควายหั้นแปดเก้า
อืม อืม
บ่ได้ซื้อ
อืมๆๆ
บอกเขาอยู่ว่ามีอาจารย์ส่งมาให้ลูกว่า
อืมอือๆๆ
ซื้อแม่เพิ่นว่าโอ๊ยบ่บ่อยากซื้อนะ
อืม
ว่าพอลูกซื้อบัดนั้นถูกแล้วเพราะว่าสิได้เขาบ่เอานำเจ้าเด้เพิ่นว่า
เอออาจารย์ใช้คือแม่นแท้
เห็นว่าชื่อเพิ่นว่าอาจารย์ศรีพันดอนอิหยังนี่แหละ
โอ้
อยู่ๆเพิ่นก็ส่งมาเพิ่นบอกว่า
ส่งมาทางใดอะน่ะ
ทางเฟซ
แม่นซะบ่
โดย
อ๋ออาๆ
เดี๋ยวลูกสิให้เบิ่ง
โอ้เพิ่นส่งมาให้ทางเฟซเลย
โดย
เบิ่งหา
เบิ่งสิเบิ่ง
อยู่ไสโทรศัพท์
นี่อยู่นี่เพื่อน
อ๋อ <coughs> อ๋อ
นี่ ศูนย์หกสี่หกนี่แปดหกลูกก็เอาแต่ตัวนี้แหละตัวนี้ลูกก็บ่ได้เอาดอก
อ๋อ อืมเพิ่นสั่งส่ง
มื้อวันที่สิบเก้าเป็นวันอิหยังวันศุกร์บ่วันที่สิบเก้า
เออนำอืม อาจ้ะจั่งใดก็ดีใจนำอืมถูกเลขได้เท่าใดหะ
<laughs> หมดแล้ว <laughs> แสนแสนแปด
โอ
พันหนึ่งเก้าสิบ้เด้
โอ้ๆๆอ่าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เราขอเบรกก่อนเนาะแล้วจั่งมาต่อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้
โดย
เอาของมาฝากน้องน้ำฝนได้รับของฝากจากแม่แหม่มจากประเทศไทยเนาะอ่ะก่อนอื่น
โดย
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงบุญค้ำนำสู่ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายด
โดย โดย
ี
สบายดี